สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนชั่งเล่ากันอีกแล้วนะคะ ก่อนรับชมรับฟังเรื่องสยองขวัญ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนชั่งเล่ากันด้วยนะคะ ในหมู่บ้านหนองบัว ลุ่มน้ำโขงอันเงียบสงบ และห่างไกลจากตัวเมือง มีเรื่องเล่าขานกันมากมาย เล่ามาหลายชั่วอายุคน เล่าว่า ปอบผีฟ้าก็คือวิญญาณที่กินตับไตไส้พุงผู้คน ยิ่งในคืนเดือนมืด หากใครเดินผ่านป่าช้าร้าง ทางท้ายหมู่บ้าน มักจะได้ยินเสียงแว่วๆ เหมือนเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆตามลมหนาว วันหนึ่ง หมอคำไหล หมอพื้นบ้านผู้สูงอายุของหมู่บ้าน เขาได้ล้มป่วยอย่างกระทันหัน แม้ไม่มีแผลภายนอก แต่ร่างกายกลับซูบซีด เหมือนถูกดูดเลือดออกไปอย่างช้าๆ ผู้คนเริ่มหวาดกลัว ว่าปอบผีฟ้าอาจกลับมาเยือนอีกครั้ง หลังจากที่มันหายสาบสูญไปหลายสิบปี แปง หลานชายของหมอคำไหล ผู้ที่เรียนจบมาจากกรุงเทพ ได้กลับมาดูแลตา และเริ่มสืบหาความจริง เขาเริ่มพบว่า คนแก่ในหมู่บ้านหลายคน มีพฤติกรรมแปลกๆ โดยเฉพาะใหญ่ตุ้ม หญิงชราที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ บ้านของใหญ่ตุ้มตั้งอยู่ใกล้ป่าช้า และมักจะมีเสียงแปลกๆดังออกมาในยามค่ำคืน คืนหนึ่ง แปงแอบตัดสินใจตามยายตุ้มเข้าไปในป่าช้า เขาเห็นกำลังทำพิธีอะไรบางอย่าง โดยมีเปลวไฟสีฟ้าลอยวนอยู่เหนือศีรษะ ทันใดนั้น แปงก็ได้ยินเสียงกระซิบแหบผ้าใกล้หูว่า มึงรู้มากไปแล้ว เมื่อหันกลับมา ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ร่างของแปงก็สั่นเทิมไปด้วยความเย็นเยียบ ที่แทรกเข้าไปถึงกระดูก วันรุ่งขึ้น แปงเขาไปพบกับหลวงตาเพน พระแก่ที่ขึ้นชื่อว่าเคยปราบผีมาก่อน หลวงตายืนยันว่า ปอบผีฟ้าไม่ได้สิงอยู่ในตัวของเยตุ้ม แต่ก็กำลังหาทางสู่ร่างคนรุ่นใหม่ และมันก็กำลังเล็งแปงอยู่ พิธีกรรมโบราณถูกเตรียมขึ้นในคืนเดือนดับ พญาตาเพ็งจุดเทียนดำสามเล่ม ล้อมวงด้วยใบหนาด ขมิ้นขาว เสียงสวดมนต์โบราณเริ่มขึ้น และกลางคืนอันมืดมิดนั้น แปงต้องเผชิญหน้ากับปอบผีฟ้าตัวเป็นๆ ที่สิงอยู่ในร่างของคนที่เขาคาดไม่ถึง ที่บทสวดกำลังดำเนินไป ลมเย็นก็พัดวูบเข้ามา แม้หน้าต่างจะปิดสนิท เปลวเทียนสั่นไหว และจู่ๆ ใบหนาดในมือหลวงตาก็ไหม้ไฟขึ้นเอง ทั้งๆที่ไม่มีเชื้อ มันมาแล้ว เสียงหลวงตาเพ่งตะโกน แสงสีฟ้าสว่างวาบขึ้นกลางอากาศ ปรากฏเป็นร่างของหญิงชราคนหนึ่ง ที่ไม่มีใบหน้า แต่ดวงตาเปล่งประกายฟ้าจ้า ผีฟ้า ใครบางคนในวงร้องรั่น มันพุ่งเข้าหาร่างของแปงในชั่วพริบตา หลวงตาเพ็งรีบโปรยผงขมิ้นขาวใส่กลางอากาศ พร้อมร่ายมนต์ แต่เสียงสวดมนต์ของท่านกลับติดขัด คล้ายถูกกลืนไปกับลม แปงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ทรวงอกของเขาสว่างวาบ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้าไปข้างใน และแล้วทุกอย่างก็เงียบสงบลง ร่างของแปงนิ่งไป เทียนทั้งหมดดับลงเอง โดยไม่มีลม ไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะเขา หลวงตาเพ็งเข้าไปตรวจชีพจรดู แล้วพูดเสียงเบาๆว่า ผีฟ้ามันสิงไม่ได้ ทุกคนถอนหายใจโล่งอก แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไร แปงก็ลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาของเขากลายเป็นสีฟ้าเรืองแสง เขาไม่พูดอะไร แต่ลุกขึ้นยืน หันหน้าช้าๆ หันไปมองหลวงตา ขอบใจนะ ที่เตรียมร่างไว้ให้ข้า เสียงที่เปล่งออกมาจากปากแปง มันไม่ใช่เสียงของเขา มันเป็นเสียงแหบพร่า เสียงของผีฟ้านั่นเอง แววตาของหลวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ ไม่ พิธีนี้ข้าแน่ใจแล้วนะ ว่า แปงหัวเราะเบาๆในลำคอ แล้วพูดว่า แกรู้ไหม ว่าแกพลาดตรงไหน แกรู้จักพิธีขับผี แต่แกไม่รู้ว่าข้าเนี่ยเป็นผีที่รอแกเชิญเข้ามา ทันใดนั้น ร่างของหลวงตาก็ถูกพลังบางอย่างกระชากไปชนผนังศาลา เลือดสาดเต็มพื้น เสียงหัวเราะของผีฟ้าดังไปทั่วหมู่บ้าน และคืนนั้นเอง ทุกบ้านในหนองบัวลุ่มน้ำโขง ได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิง มันแว่วมาตามลมหนาวอีกครั้ง แปง เขาไม่ได้โดนผีเข้าสิง แต่เขามีเชื้อสายผีฟ้ามาตั้งแต่กำเนิด และพิธีกรรมทั้งหมดก็คือแผนการคืนชีพของมัน ที่ผ่านตัวหลานชายของหมอคำไหลนั่นเอง